วันนี้ครูจะมาเฉลย แบบฝึกการหาปริมาตรของปริซึมนะคะ ปริมาตรของปริซึมสูตรมีอยู่ว่าพื้นที่ฐานคูณความสูง ทีนี้พื้นที่ฐานตรงนี้ค่ะนักเรียนดูนะ พื้นที่ฐานตรงนี้นะคะ มาจากไหน มาจาก ฐานของปริซึมค่ะ ทีนี้ถ้าปริซึมนั้นเป็นรูปอะไร เราจะใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปนั้น ยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นักเรียนจะต้องดูแล้วหาให้เจอว่าฐานของปริซึมรูปนี้คือรูปอะไร ทีนี้ข้อสังเกตเวลาเราจะหาฐานของปริซึม ฐานของปริซึมจะเป็นรูปที่เหมือนกัน2รูปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ เห็นไหม นี่คือฐานของปริซึม ฐานของปริซึมข้อนี้เป็นรูป สามเหลี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยม สูตรเท่ากับอะไร พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานถูกไหม ทีนี้ต้องมองให้ออกนะคะ ต้องมองให้ออก ตรงนี้เนาะ เศษ1ส่วน2คูณสูง เราดูสูงของสามเหลี่ยมถูกไหม เราดูสูงของสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้เห็นไหม สามเหลี่ยม นะ สูงของมันก็คือตรงนี้นั่นเอง เนี่ยนะ สูงเท่าไหร่ 8 ก็เลยได้ตรงนี้ ฐานเป็น 6 ก็เลยได้ตรงนี้ ก็คิดออกมา ทีนี้ความสูงตรงนี้ค่ะ ความสูงตรงนี้ขอเปลี่ยนสีนิดนึง ความสูงตรงนี้ค่ะ ความสูงตรงนี้คือความสูงของปริซึม ความสูงตรงนี้ดูยังไง ความสูงปริซึมดูยังไง มันคือความยาวที่เชื่อมระหว่างฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นความสูงของปริซึมคือตรงนี้ เห็นไหม นี่คือฐาน นี่คือฐาน มันเป็นความยาวด้านที่เชื่อมระหว่างฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นยาวเท่าไหร่คะ 12 นี่คือความสูงของปริซึมค่ะ สูง โอเคไหมก็แทนค่า คิดเลขออกมาตัดตัดทอนได้ก็ได้ เป็น 288 ทีนี้ปริมาตรของปริซึมมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์อะไรขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ข้อนั้นกำหนดหน่วยให้เป็นอะไร เช่นข้อนี้ไม่กำหนดหน่วยให้มันก็เลยกลายเป็นลูกบาศก์หน่วย แต่ถ้าข้อนี้กำหนดมาเป็นเซนติเมตร ก็จะได้เป็นหน่วยก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะคะ โอเค นี่คือตัวอย่างที่1นะ ปริซึมมีปริมาตรเท่ากับ 288 ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ทีนี้นักเรียนไปดูข้อ2 ข้อ2นะคะ ขั้นแรกเราก็ดูเลย เขาให้หาปริมาตรของปริซึมเนาะ สูตรก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง ทีนี้ไปดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้ให้ฐานคืออะไร นะ ดูข้อนี้ดูดีๆ ถ้าข้อนี้นะจริงๆ พอมันเป็นสี่เหลี่ยม ปริซึมทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะให้ด้านไหนเป็นฐานก็ได้ เพราะมันจะมีฐาน ด้านที่เหมือนกัน2ด้านเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนี่ เห็นไหม ตรงนี้ กับตรงนี้เป็นฐาน ถูกไหมคะ เพราะนั้นฐานของรูปนี้ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรก็คือ กว้างคูณยาวค่ะ หาพื้นที่ เพราะนั้นกว้างคูณยาวก็คือตรงนี้เลย กว้าง คูณยาวเนาะ ก็คือได้7คูณ15มา ทีนี้ความสูงของ ปริซึมค่ะ ความสูงตรงนี้ดูตรงไหนก็ดูคือเส้นที่เชื่อมระหว่าง ฐาน2ฐาน เพราะนั้นยาวเท่าไหร่ 3 ก็แทนค่าไป คิดออกมาได้315 เห็นไหมว่าโจทย์ข้อนี้ให้ หน่วยมาเป็นเมตร เพราะนั้นคำตอบเลยได้ ปริมาตร ปริซึมมีปริมาตรเท่ากับ315ลูกบาศก์เมตรค่ะ นี่คือตัวอย่างเนาะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเรามาเฉลยทีละข้อเลย นะคะ ข้อนี้ค่ะ เนื่องจากตรงนี้นะ พื้นปริมาตรนะคะ ปริมาตรปริซึมค่ะ สูตรมันคือพื้นที่ฐาน คูณ สูง ดังนั้นถ้าเราหาพื้นที่ฐานตรงนี้ได้เนาะ พื้นที่ฐานตรงนี้ แล้วเราก็เอามา หาคูณกับสูง เราก็จะได้ปริมาตรตรงนี้ออกมา ถูกไหม เพราะฉะนั้นมาช่วยกันคิดกัน เริ่มจากรูปแรกเลยนะคะ รูปแรกคือรูปนี้ เพราะนั้นรูปนี้ฐานคือตรงนี้ ฐานคือตรงนี้ ถูกไหม ฐานคือตรงนี้ ฐานพื้นที่ฐานรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณ สูงคูณฐานก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอะไรคะ คูณ2คูณ3ตัดตัดก็จะเหลือ พื้นที่ฐานคือ3ทีนี้เพราะฉะนั้นปริมาตรขอเขียนแบบเร็วๆนะ ก็เลยได้เท่ากับสูง เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวจะได้เห็นชัด ปริมาตรตรงนี้เท่ากับ ปริมาตรตรงนี้ครูแอบเขียนสูตรไว้ให้ดีกว่านะคะ มันคือ ปริมาตรมันจะเท่ากับ พื้นที่ ฐาน คูณกับ สูง ถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ฐานเราได้แล้วข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะ ก็คือเท่ากับ 3 เนาะ มาจากตรงนี้ 3 คูณกับสูงก็ไปดูว่าข้อนี้สูงคือด้านที่เชื่อมระหว่างฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นสูงของข้อนี้คือตรงนี้ ก็คือ 6 ถูกไหม ก็เอาไปแทนค่า 6 อ้อ 6 ทีนี้ลืมใส่พื้นที่ฐานอันนี้มันให้มาเป็นอะไรเนี่ย ตารางหน่วยถูกไหม ก็พื้นที่ก็คือตรหน่วย นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกบาศก์ ย่อลูกบาศก์หน่วย นะคะ ข้อ1เรียบร้อยแล้ว ครูให้นักเรียนเลือกทำ2ข้อใช่ไหม นักเรียนก็เลือกเอาเลยนะ แต่ครูจะเฉลยให้นักเรียนหมดทุกข้อเลยนะคะ ข้อนี้ค่ะ ฐานคือตรงนี้เลย มองออกไหม มองออกไหมลูก ฐานคือตรงนี้ อันนี้ก็ฐาน ถูกไหม จึ๊ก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  แรงเงาให้สวยงามซะหน่อย โอเค ฐานเหมือนเดิมเลย เท่ากับรูปสามเหลี่ยมถูกไหม เป็นรูปสามเหลี่ยม เศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2สูงข้อนี้คือเท่าไหร่ตรงนี้ เงา เงาไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ไม่ง่ายอย่างที่คิด มันไม่ให้มาค่ะ ต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสช่วย ปึ๊บ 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 มองตรงนี้เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ตรงนี้มุมฉากไม่รู้ ตรงนี้ตรงข้ามมุมฉากคือ 15 ข้างล่างคือ 9 เพราะฉะนั้นเอามาคิดเลข อ่ะ ใช่ไหม ตรงข้ามมุมฉากก็เท่ากับ 15 ยกกำลังสอง เท่ากับ อะไรอ่ะ 9 ยกกำลังสอง บวก อันนี้ให้เป็น x แล้วกัน x ยกกำลังสอง ไหม งั้น x ยกกำลังสองเนี่ยก็เท่ากับ 15 ยกกำลังสอง ลบ 9 ยกกำลังสอง 15 กำลังสองได้เท่าไหร่อ่ะ 15 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ ช่วยคิดหน่อย 15 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ 15 คูณ 15 เร็วจ้า เร็วช่วยคิดหน่อยจ้า เร็ว เอามาคิดข้างล่างดีกว่า ปึ้ง
225
ปึ้ง เอามาตรงนี้ x กำลังสอง ถูกไหม ลบ 9 9 80 เอ๊ะ ถูกไหมคะ ก็คิดต่อเลยได้เท่าไหร่เร็ว ช่วยคิดหน่อย ตั้งเลย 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 ขี้เกียจมโน 4 1 อันนี้ 1อ่ะ 144 เพราะฉะนั้น x เดียวได้เท่าไหร่ x เดียวก็เท่ากับ x กำลังสองได้ 144 อ่ะ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับรากที่2ของ 144 ค่ะ ก็เลยได้เท่าไหร่คะ ก็เลยได้เท่าไหร่คะ x ก็เลยได้เท่ากับ 12 ค่ะ นั้นตรงนี้ก็เลยได้ 12 จริงๆมันได้บวกลบ 12 นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าความสูงอ่ะ มันต้องมีค่าเป็นบวกนะคะ ฐานเราคือ 9 2 1 2 2 6 9 9 ได้เท่าไหร่ลูก 9 6 เท่าไหร่คะ 54 ตาราง หน่วยค่ะ ต่อไป พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานคูณสูงปริมาตรก็เอาเลย พื้นที่ฐานคูณสูงฐานได้54สูง สูงของข้อนี้ สูงของข้อนี้ก็คือตรงนี้ ซึ่ง ถูกไหม ก็คือเท่าไหร่ 12 ก็เท่ากับ แอบทดเลข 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 แอบทดตรงนี้ ไม่รู้คิดเลขถูกไหมนักเรียน ก็ลองไปคิดดูนะคะ อันนี้ต้องเป็นลูกบาศก์ หน่วยนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ ต่อไปข้อที่3จ้ะ ข้อที่3ข้อที่3มองตรงนี้เป็นฐานดีกว่า เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานมันก็ใช้สูตรอะไร กว้างคูณยาวถูกไหม ก็เลยเท่ากับ 5 คูณ 8 ก็เลยเท่ากับ 40 ตาราง หน่วย อันนี้คือพื้นที่ฐาน เปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า ต่อไป ปริมาตรมันเท่ากับพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือตรงนี้ ก็เท่ากับ 40 คูณสูง สูงของข้อนี้ฐานตรงนี้ เพราะนั้นสูงคือด้านที่เชื่อมระหว่างความยาวของฐานด้านหนึ่งไปหาฐานที่หนึ่งก็ยาวเท่าไหร่ 4 ก็เท่ากับ 160 ลูกบาศก์ หน่วยนะคะ ต่อไป ข้อที่4ข้อที่4เหมือนเดิม อยากมองนี่เป็นฐานมันก็ได้นะ จริงๆอ่ะ ปริซึมทรงสี่เหลี่ยมอ่ะ เราจะมองตรงนี้ เป็นฐานกับตรงนี้เป็นฐานก็ได้ หรือ เราจะมอง แบบนี้ กับตรงนี้ ก็ได้ หรือ เราจะมอง ตรงนี้เห็นไหม กับตรงข้างหน้านี้ ก็ได้ มองออกไหม คือมัน ทรงสี่เหลี่ยมมันจะมีด้านที่เหมือนกันสองด้านอยู่แล้ว ด้านตรงข้ามกันเนี่ย ก็คือตรงนี้ กับตรงเนี้ย ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เรามอง แต่ว่าอันนี้ครูจะขอมองเปลี่ยนไปมั่ง เปลี่ยนมุมมองมองมั่ง ครูอยากจะมองตรงนี้ กับตรงนี้เป็นฐาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานของครูเท่ากับ กว้างคูณยาว ก็เลยเท่ากับ 7 คูณ 9 63 ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นปริมาตรมันเท่ากับพื้นที่ ฐาน คูณสูง ก็ไปดูพื้นที่ฐานต้องดูก่อน ฐานตรงนี้ ฐานนี่ นี่ เพราะนั้นสูงคือตรงนี้ 11 พื้นที่ฐานคือ 63 คูณสูงของปริซึมคือ 11 นั้นเท่ากับเท่าไหร่ คิด 693 เรียบร้อยข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 5 โอ้ง่ายมาก นักเรียนทำได้ทุกคนอยู่แล้ว เหมือนเดิม อ่ะ มองตรงไหนดี มองได้หลายแบบ อ่ะ ลองมองตรงนี้มั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่เอาเห็น หรือมองตรงนี้ก็ได้เนี่ย ครู เหมือนเดิมนะ มันมองได้หลายด้านนะ มองอะไรมันฐานก็ได้ครูจะมองตรงนี้มั่ง ให้เห็นหลายๆมิติในการมอง นะ เพราะนั้นสูตรพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณ ยาว ตรงนี้ ส่งผลเป็น 11 ด้วยเนาะ นั่นก็คือ 25 คูณ 11 ลดเลขเลย เรียบร้อย ต่อไป สูตรการหานี้ พื้นที่ฐานคือ 275 สูง เรามองอันนี้ เพราะนั้นสูงก็คือตรงนี้ 9 ทด ไม่พอแน่เลยเอามาขึ้นมาหน่อย ก็เท่ากับแบบนี้ นักเรียนลองไปคิดดูนะคะ บางทีครูอาจจะคิดเลขผิดเล็กๆน้อยๆยังไงก็ช่วยครูตรวจสอบด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ